จ้า เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้ว ครอบครัวตัวกลม
เข้ามาบ้านยามใด
channel
กับข้าวเต็มโต๊ะ
มาพี่น้อง โอ้ย กินคือเก่ามื้อนี้ สองตายาย
ลูกไปไส บ่มีลูกมีหลานเด้
ลูกหลาน
กินสองตายาย
หน้าที่เขาอยู่ เขาผลัดกันกินยาย มื้อนี้มีหลายอย่างพี่น้อง เบิ่งกับข้าว
ปลาอีหยัง
ปานว่างานบุญงานกฐินน่ะโลด เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้สูตรใหม่เด้อมื้อนี้เด้อ สดๆ ร้อนๆ เลย ต้มหม้อปลาร้า ปลาดุกใหญ่ เบิ่งเบิ่งดูมื้อน่ะ โอ้ย ใส่ปลาร้านัวๆ
เอามาแต่บ่อไส คือมีปลาดุกอยู่แถว
บ่อึดบ่อยาก ว่าจะมีตังค์ซื้อ
ว่าไปเอามาแต่นาแต่เถิด
เพิ่นน่ะ มันคักอีหลีเด้ หาง่ายคัก บ่ต้องไปหว่านให้มันเจ็บหลังเจ็บเอว บักหอยคันกัด ย่างไปบ่อนเดียวได้ครบทุกอย่าง อันนี้หม้อปลาร้าปลาดุก ทอดไข่ก็มี อันนี้อาหารพวกวัยรุ่นเขา อันนี้ก็อาหารกึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ปลากรอบแผ่น
เว้าหลายเด้อ หิวข้าว
สั่งพิเศษจากภาคอีสานเฮาเบิดละ
คนกินก็กิน
เพิ่นมีมาส่งมาขายให้ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง มีแต่ซื้อเขานั่นล่ะ เฮ็ดเองบ่เป็นดอก แต่อยู่แต่เฮาสิเลือกหาอาหาร โอ้ อันนี้อาหารออกทางวัยรุ่นคักเลยนี่ ผัดข้าวโพด ผัดเปรี้ยวหวาน
กินได้เบิดล่ะ
ผัดข้าวโพด บักเขือเทศเนาะ แต่ว่าขาดบ่ได้สำหรับผู้เฒ่า ขอใส่มือเด้อพี่น้อง ต้มผักบุ้งเปียๆ นะ สุดยอดได้นะ ว่าเบิ่งดู
ใส่มือมันค่อยกิน
หอบหนึ่งอะโลด มันจะกินเบิดบ่มื้อนี้ มีทั้งต้มเปียทั้งสด
กิน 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 ข้าเว้าอยู่บ่ให้กินเด้อมื้อนี้
บักเขือเปราะ ว่า อันนี้เก็บมาจากสวนเนี่ย ปลูกไว้หลายต้นอยู่ พอได้กิน มาพี่น้องมา มากินนำกัน เว้าแล้วกินเลยเด้ บ่ฟังฟ้าฟังไฟในงานนี้ ส่งหิวเลยยาย ยายหิวข้าวอะ
คนเว้าก็เว้า คนกินก็สิกิน
เออ กินไปเว้าไป ให้พี่น้องเพิ่นได้ซื่นได้ส้ม ผู้ใดก็อย่าอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย อยากให้เห็นอาหารอีสานบ้านเฮา กินง่ายๆ บ่ต้องไปมากมาย กินแซ่บกินนัว กินจั่งซี้เขาว่าอายุยืนเด้ คนโบราณ กินทอดๆ ผัดๆ มันๆ หลายบ่เดียว แซ่บเลยอะ
เอาแซ่บตัวเนาะ
เดี๋ยวน้ำปลาร้า ปลาร้า
โดนๆ ได้กินมันก็แซ่บ เออ กิน
น้ำปลาร้าซาวเขาเด้อพี่น้อง มันคัก น้ำปลาร้านัว สุดยอดเลย ปลาดุกตัวใหญ่ๆ แซ่บแซ่บแซ่บ แล้วเอาหัวมันมาดูดเอนั่นใช่ไหม เพิ่นเป็นหยังวะ คำหมาก คำหมาก อยู่กับแก้มมัน สุดยอดเลย
มันเป็นดี
มา มากินข้าว ได้ที่กินได้อันนั้น
มันกินง่าย
บำรุงจ้ะ กินง่ายจ้ะ
มันยำง่าย กินอันนั้น
กินปลาร้าเป็นบ่ ของมัก เข้ากัน มา มา พี่น้องมา เอาซ้ำนี่แหละเด้อเนี่ย พอหอมปากหอมคอแล้วพี่น้องเนาะ เอาแค่นี้แหละ
หอมปากหอม
ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตามนะเด้อครับ ช่องครอบครัวตัวกลม channel สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ